ที่ในวันนี้เป็นวันออกพรรษานะครับ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในเทศกาลออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่วัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ได้นำพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในเทศกาลออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระสุมนศาสนกิจ เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์สามเณรจำนวน เก้าสิบเก้า รูป เพื่อความเป็นสิริมงคล และอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดตลอดมาครับ
สำหรับกิจกรรมตักวาตักบาตรเทโวโรหณะของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่อยู่ในงานประเพณีปอยเหลินสิบเอ็ดหรืองานบุญออกพรรษาโดยชาวแม่ฮ่องสอนก็จะพร้อมใจกันแต่งกายชุดพื้นเมืองประจำถิ่นสวยงามนะคะออกไปยืนเรียงแถวร่วมทำบุญตักบาตรตลอดขั้นบันไดทางขึ้นของวัดพระธาตุดอยกองมูระยะทางกว่าหกร้อยเมตรก็เป็นภาพที่สวยงามและหาชมได้ยากค่ะ
ครับผมก็